สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ชื่อเกรซค่ะ นรินทร์ชฎาภัทรวรโชติค่ะ เป็นนักวิชาการด้านสุขภาพจิตที่ TIMS ค่ะ แล้วก็เป็น Miss Thailand World สองพันสิบเก้า ทูตกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขด้วยค่ะ ย้อนกลับไปค่ะ เมื่อ สี่ ปีก่อนอาจจะนานนิดนึง เกรซก็ได้เข้ามารู้จักคำว่าสุขภาพจิตเนี่ยในฐานะของนักศึกษาเอกจิตวิทยาคนหนึ่งเท่านั้นค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเรามีโอกาสทำ counseling แล้วก็ได้ทำเคสปรึกษา เกสก็เลยได้รู้ว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคทางจิตเวชเนี่ยโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเนี่ยถูกการตีตราจากคนในสังคมมากเลยค่ะ มันเลยทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าที่จะเข้ามาคุยกับจิตแพทย์ รวมไปถึงได้รับวิธีการรักษาที่ถูกต้อง เป็นเหตุผลเดียวเลยค่ะ ที่ทำให้เกรซเนี่ยเลือกที่จะไปประกวดนางงาม เพื่อที่จะผลักดันโครงการ Let Me Hear You ค่ะ โครงการนี้เนี่ยเกรซทำขึ้นเพื่อให้คนในสังคมเนี่ยเข้าใจถึงผู้ป่วยที่เป็นโรคทางจิตเวชมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงรับอาสาสมัครแล้วก็ฝึกเพื่อที่จะเป็นผู้รับฟังที่ดีในสังคมค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยตัวเองก็ค้นพบในสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ แล้วก็ทำงานด้านนี้คือด้านจิตอาสาเนี่ยมาตลอด สี่ ปีเต็มด้วยกันค่ะ แล้วก็มีทีมเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นที่ที่ทำให้เกรซเนี่ยมองเห็นถึงภาพรวมของสุขภาพจิตที่แตกต่างออกไป มันคือคำว่าระบบสังคมค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราพบว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคทางจิตเวชเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นกว่า สองจุดสี่ ล้านคนค่ะ โดยในทุกๆ สอง ชั่วโมงเนี่ยจะมีผู้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตาย และในทุกๆ เก้า นาที ห้าสิบห้า วินาที จะเกิดการพยายามฆ่าตัวตายขึ้นค่ะ ซึ่งมากกว่า สาม ล้านคนในประเทศไทยเนี่ยกำลังเผชิญกับโรคทางจิตเวช รวมไปถึงการถูกตีตราจากคนในสังคม พวกเราก็น่าจะทราบกันดีนะคะว่าตอนนี้เนี่ยการเข้าถึงระบบบริการสุขภาพจิตเนี่ยค่อนข้างจำกัดมากๆ เนื่องจากบุคลากรทางการแพทย์เราไม่เพียงพอ รวมไปถึงค่าใช้จ่ายก็สูงด้วยเช่นกัน เลยทำให้เกิดเป็น TIMS ค่ะ สถาบันวิชาการเพื่อความยั่งยืนทางสุขภาพจิตค่ะ เพราะเราไม่ได้มองแค่เรื่องของสุขภาพจิตอย่างเดียวค่ะ แต่ TIMS เนี่ยเรายังมองถึงเรื่องของระบบพื้นฐานกลไกแล้วก็โครงสร้างสังคม ที่จะทำให้คนเนี่ยมีสุขภาพจิตที่ดีแล้วก็ยั่งยืนขึ้นจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะทั้งผ่านทั้งการผลิตความรู้ การหาประเด็นที่ยังขาดแคลนในด้านของ mental health ต่างๆ การสนับสนุนงานนวัตกรรมด้านสุขภาพจิต แล้วก็สิ่งเหล่านี้ค่ะ มาผลักดันให้เกิดเป็นนโยบายสุขภาพจิตในประเทศไทยขึ้นค่ะ ความยั่งยืนคืออะไร จริงๆแล้ว TIMS เราเนี่ยแบ่งความยั่งยืนออกเป็น สี่ คอร์สหลักๆ ด้วยกันค่ะจำง่ายๆว่า C's ค่ะ S E A S ค่ะ โดย S แรกของเราเนี่ยมาจากคำว่า serenity ค่ะ ความสุขสงบ ในนั้นเรามีคำว่า non-violence หรือการปราศจากความรุนแรงค่ะ ทั้งในระดับบุคคลและในระดับสังคมค่ะ ต่อไปค่ะคือ E ค่ะ equity ความเป็นธรรม หรือ access for all การเข้าถึงอย่างเท่าเทียม ไม่ว่าจะเป็นทั้งกลุ่มเพศทางเลือกค่ะ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ็น พลัส การเข้าถึงระบบบริการด้านสุขภาพจิต และระบบบริการอื่น ๆ เป็นต้น ต่อไปค่ะ A ค่ะ adaptability ค่ะ ความสามารถในการปรับตัวหรือ resilience ความยืดหยุ่นในจิตใจค่ะ การที่เราจะฝึกการรักตัวเอง การอยู่ร่วมกันในสังคม แล้วก็สามารถที่จะปรับตัวเองเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตเราได้ค่ะ และสุดท้ายคือ S ค่ะ security ความปลอดภัย หรือ environment ที่ดีค่ะ หรือที่ง่ายว่าพื้นที่ปลอดภัยที่เราจะสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเราทุกคนและให้ในสังคมด้วยเช่นเดียวกัน สี่ คอร์สหลักๆ นี้ของ TIMS นะคะ ก็เลยทำให้เกิดเป็นงานเปิดตัวแรกของ TIMS ค่ะ คืองาน Better Mind Better Bangkok สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ที่เราจัดเนื่องในวันสุขภาพจิตโลกของ World Mental Health Day ค่ะ เราก็นำมา สี่ คอร์สนี้แหละค่ะ ที่เพิ่งบอกไปเนี่ย มาจัดเป็น สี่ Panel Talk ค่ะ แล้วก็เชิญชวนจากหลากหลายด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ประกาศข่าว ดารา นางงาม อินฟลูเอนเซอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต นักจิตบำบัดต่างๆ เนี่ย มาร่วมแชร์มุมมองว่าเขาเนี่ยคิดยังไง มีมีประสบการณ์ยังไงบ้าง นอกจากนั้นเนี่ยเราก็มีการเปิดบูธค่ะ เพราะว่าเราต้องการที่จะให้ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยมี participate กับเรามากยิ่งขึ้น ผ่านการทำโปสการ์ดของเราค่ะ ที่ในหัวข้อของการส่งเสียงถึงรัฐบาลเรื่องสุขภาพจิตค่ะ ก็จะให้เขามาร่วมเขียนกันค่ะ ว่าเขาอยากที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องสุขภาพจิตอะไรในสังคมเราบ้าง หลังจากงานจบเนี่ยเราก็มีการรวบรวมตัวโปสการ์ดอันนี้ค่ะ เพื่อที่จะผลักดันในเรื่องของนโยบายสุขภาพจิตต่อไปค่ะ